หญิงชายใดถ้าฝันว่าตนเองเห็นยักษ์ทายว่าจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในหน้าที่การงาน นับเป็นความฝันที่ดีเลยทีเดียว ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ขอบคุณมากสวัสดีครับ